สาธุเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าดงพงไพรอย่าได้มาหลอกหลอนพวกเราเลยพวกเราทหารพรานมาดีมาเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทยหากพวกเราทหารพรานคนใดได้ลบหลู่ดูหมิ่นและทำให้ท่านเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าดงพงไพรนั้นไม่พอใจลูกช้างขออภัยแทนพวกเขาเหล่านั้นด้วยเถิด ผมพร่ำพรรณนาอธิษฐานยังไม่ทันจบดีก็มีเสียงล่องลอยตามสายลมในยามดึกลงมาจากยอดไม้ใหญ่ต้นนั้นอีก ยิงแม่งเลยไหมครับหัวหน้า เดชสามหลังปลดปุ่มห้ามไกยกปืนขึ้นประทับบ่าไหลจ้องไปที่ยอดไม้ใหญ่ต้นนั้นอย่างไม่ทันที่อาวุธปืนอาก้าในมือของเดชสามหลังลูกหลานเจ้าพ่อพญาแลจะดังคำรามขึ้น มีเสียงพูดแทบเป็นเสียงกระซิบว่า เดชอย่ายิงเขามาดี เสียงที่หลุดออกจากปากปลามเดชสามหลังในวันนั้นไม่ใช่ใครอื่นเขาคือพี่ศรีหัวหน้าชุดจู่โจมเดนตายนั่นเอง แล้วพี่จะทำยังไงต่อ คูณผีกองกอยหลุดคำถามออกมาเบาๆพอที่ทหารพรานรุ่นพี่จะได้ยิน เดี๋ยวพี่จะขอร้องเขาเอง จากนั้นเสียงที่ผมและพรรคพวกเดนตายชุดดำได้ยินคือเสียงทหารพรานรุ่นพี่พูดจาเป็นภาษาอีสานขอร้องวิงวอนให้เจ้าป่าเจ้าเขาในร่างของสัตว์ปีกตนนั้นอย่าได้มารบกวนพวกเราเลย สาธุบว่าท่านสิเดินทางมาจากฟากฟ้าหรือมาจากป่าหิมพานต์สิมาโดยเหตุผลกลใดก็ตามข้าพเจ้าทั้งหลายขอกราบไหว้วิงวอนอย่าได้มารบกวนพวกข้าน้อยเลยเด้อขอให้เป็นสุขเป็นสุขเถิดเด้อสาธุ แปลกมากครับหลังจากที่หัวหน้าชุดพูดจบได้ไม่ถึง10 นาทีสัตว์ปีกตัวดังกล่าวก็ขยับปีกบินออกจากยอดไม้ใหญ่ต้นนั้นมุ่งหน้ากลับไปที่ป่าดงดิบในเขตประเทศกัมพูชา รุ่งเช้าของวันต่อมาเหตุการณ์ที่ฐานปฏิบัติการพระลานกงเกวียนกลับมาเป็นปกติอีกครั้งจะมีก็เพียงเสียงพูดกันปากต่อปากว่าเมื่อคืนมีสัตว์ป่าดึกดำบรรพ์บุกเข้ามาที่ฐานพระลานกงเกวียนและข่าวดังกล่าวยังได้แพร่สะพัดลงไปที่ฐานปฏิบัติการส่วนหลังอีกจนพรรคพวกเพื่อนๆหลายคนรู้สึกเป็นห่วงโดยเฉพาะท่านมหาบอยทหารพรานพยนต์สิริลาวันทหารพรานน้องใหม่จากจังหวัดแพร่มันต้องการขึ้นมาอยู่ที่ฐานปฏิบัติการพระลานกงเกวียนเพื่อพิสูจน์ความจริง และในตอนบ่ายของวันถัดมา มหาบอย ทหารพรานน้องใหม่ไฟแรงก็ได้ขึ้นมาอยู่ที่ฐานพระลานกงเกวียนตามความต้องการของมัน มันมาแล้วก็ไม่เสียเที่ยว เพราะว่าในตอนตี 4ของวันนั้น เจ้าสัตว์มีปีกประหลาดก็กลับมาอีกครั้ง และมันได้มาจับอยู่ที่ต้นไม้ใหญ่หน้าบังเกอร์ของผมเช่นเดิม ไอ้นกบ้าทำไมมึงไม่ไปจับไปเกาะที่ต้นไม้หน้าแนวชุดอื่นบ้าง เสือกมาจับอยู่เฉพาะหน้าบังเกอร์กู มึงรู้ไหมว่ากูกลัว เดชสามหลังพูดออกมาลอยๆ จากเสียงที่มันพูดนี่เองทำให้ผมโผล่หน้าลุกออกมาจากบังเกอร์ และยังไม่ทันยืดตัวขึ้นยืนด้วยซ้ำ เจ้าสัตว์ปีกประหลาดก็ส่งเสียงทักทายอย่างกับผมเป็นเพื่อนของมัน ขนหัวผมลุกชูชันอย่างช่วยไม่ได้ ผมทั้งกลัวทั้งสงสัยเป็นอย่างยิ่งว่าเจ้าสัตว์ป่ามีปีกตนนั้นมันเป็นสัตว์ชนิดใดกันแน่ แต่เอาเถอะไม่ว่ามันจะเป็นสัตว์ปีกชนิดใดก็ตาม คืนพรุ่งนี้ถ้ามันกลับมาอีก มันจะต้องเจอกับทีเด็ดของผมอย่างแน่นอน ผมพึมพำหลุดน้ำเสียงออกจากปากเบาๆ เพราะผมมีแผนการปราบปรามเจ้าสัตว์ปีกตนนั้นอยู่แล้ว ยามเช้าราว 8 นาฬิกาตรง ผมพาร่างที่ค่อนข้างจะผอมแห้งและแรงน้อย เดินไปที่ใจกลางฐานปฏิบัติการ พร้อมกับส่งเสียงตะโกนเรียกทหารพรานรุ่นพี่อีกท่านหนึ่งคือ พี่เบิ้มหรือทหารพรานสุทินสายทองพลวิทยุสื่อสารว่า พี่เบิ้ม พี่เบิ้ม มีอะไรให้รับใช้น้องรัก พี่เบิ้มถามผมด้วยใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสตามแบบฉบับของแกเอง ผมมีปัญหากับเจ้าสัตว์ปีกในยามวิกาลตัวนั้น พี่ช่วยผมหน่อยได้ไหมฮะ จะให้พี่ช่วยยังไงบอกมาเลยน้อง พี่ช่วยวิทยุลงไปบอกผู้กองผวนด้วยว่า ให้ซื้อหนังสติ๊กให้ผมคู่หนึ่ง ไอ้บ้า มึงจะเอาหนังสติ๊กไปยิงกระบาลทหารเวียดนามหรือไงวะ พี่เบิ้มตะคอกถามพร้อมทั้งยิงฟันหัวเราะออกมาจนเห็นฟันทั้ง32ซี่ เปล่าพี่ ผมจะเอามายิงสัตว์ประหลาดตัวนั้นนั่นแหละ ผมบอกกับทหารพรานรุ่นพี่ไปตามความเป็นจริง จากนั้นผมก็มองเห็นพรรคพวกอีกหลายคนเดินปลีเข้ามาที่พี่เบิ้ม เพื่อให้วิทยุสั่งซื้อสิ่งของที่ต้องการ สิ่งของที่พวกเราต้องการสุดๆในยามนั้นได้แก่ สมุด ปากกา ซองจดหมาย หนังสือบางกอกรายสัปดาห์ หนังสือชีวิตรักรายสัปดาห์ หนังสือศาลาคนเศร้า และหนังสืออื่นอีกหลายๆปก แต่ทุกคนลงท้ายด้วยการสั่งซื้อหนังสติ๊กคนละหนึ่งคู่ เพื่อนๆทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเอามาปราบเจ้าสัตว์ประหลาดมีปีกตนนั้น และบ่ายแก่ๆของวันเดียวกันนั้นกำลังพลที่ลงไปรับเสบียงอาหารก็กลับมาพร้อมกับสิ่งของอุปกรณ์หลายอย่าง รวมทั้งหนังสติ๊กที่พวกเราสั่งซื้อ เมื่อได้หนังสติ๊กมาแล้ว พวกเราก็จัดแจงผูกใส่ง่ามที่จะทำไว้ก่อนหน้านั้นแล้ว ไม่ถึง10 นาทีพวกเราก็ผูกหนังสติ๊กเสร็จเรียบร้อยพร้อมใช้งาน ตกดึกคืนนั้น ท่ามกลางบรรยากาศที่มืดสนิทเงียบสงัดและค่อนข้างจะหนาวเย็นยะเยือก พวกเราหลายคนไม่ยอมหลับยอมนอนเพราะนอนไม่หลับ เมื่อนอนไม่หลับทุกคนจึงมานั่งออกกันอยู่ที่หน้าบังเกอร์ของผมกับเดชสามหลัง เพื่อรอเวลาที่เจ้าสัตว์ปีกประหลาดตนนั้นจะปรากฏกาย เวลาค่อยๆเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆจาก1 ทุ่มเป็น2 ทุ่มเป็น3 ทุ่มเป็น4 ทุ่มก็ยังไม่มีวี่แววของสัตว์ปีกประหลาดตนนั้นจะมาปรากฏกายให้พวกเราได้เห็น แต่พอเข็มนาฬิกาบอกเวลาว่าตี 4เศษๆก็มีเสียงพลึบพลึบพลึบดังขึ้นมาจากหุบเขาทางด้านทิศใต้ของฐานปฏิบัติการ เสียงของมันดังมากจนผมรู้สึกหวั่นไหว และคิดไปว่าสัตว์ประหลาดตัวนี้น่าจะมีรูปร่างใหญ่โตพอๆกับม้าหรือควาย แต่ทุกครั้งที่มันบินโฉบเฉี่ยวเข้ามาใกล้ฐานปฏิบัติการของพวกเรานั้น พวกเราไม่สามารถที่จะมองเห็นรูปร่างหน้าตาของมันได้เลย เพราะว่ายามวิกาลในป่าดงดิบแห่งนั้นมันมืดมาก มืดจนมองไม่เห็นแม้กระทั่งร่างกายของตนเอง จะรู้และสัมผัสได้คือเสียงและความรู้สึกนึกคิดเท่านั้น เมื่อพวกเรามองไม่เห็นผมจึงไม่สามารถบอกกับท่านผู้ฟังและพี่น้องชาวไทยทุกท่านได้ว่า สัตว์ป่ามีปีกตนนั้นรูปร่างหน้าตาของมันเป็นเช่นไร แต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมสามารถบอกได้คือ มันจะมาในเวลาตี 4เศษๆของทุกคืน และก่อนที่ดวงตะวันจะโผล่ขึ้นในยามเช้า มันก็จะบินจากพวกเราไป และในคืนนั้นก็เช่นกัน มันบินกลับมาที่ไม้ใหญ่ต้นนั้นอีกครั้ง และเมื่อมาถึงแล้วกิริยาที่มันแสดงออกบอกพวกเราให้รู้ว่ามันมาแล้วคือ เสียงหัวเราะเยาะเย้ยถากถางพวกเรา เอาไงดีวะนนท์ เดชสามหลังส่งเสียงถามฝ่าความมืดออกจากเบิมนอน จัดการมันเลย ผมหลุดเสียงบอกกับเดชสามหลัง จากนั้นเสียงที่ผมได้ยินคือลูกหินก้อนเท่าหัวแม่มือ ปลิวว่อนออกจากหนังสติ๊กในมือของเดชสามหลังและเพื่อนๆอีก 3-4 คน คุณพระคุณเจ้าช่วย เมื่อลูกหิน 3-4 ลูกพุ่งไปถึงยอดไม้ใหญ่ต้นนั้น มีเสียงร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด โอ้ย โอ้ จากนั้นก็เป็นเสียงหัวเราะเยาะเย้ยหลุดจากปากของมัน ฟังแล้วชวนขนหัวลุกไม่น้อย เดชสามหลัง คูณผีกองกอย ผมนนนาวิน วีรพันธ์สุขเสริม และหมอเหยินอำนวยผมหอม ยิงหนังสติ๊กขึ้นไปที่ยอดไม้อีกนับ10ลูก เช่นเคยครับ มีเสียงหัวเราะเยาะเย้ยถากถางหลุดออกจากปากของสัตว์ป่ามีปีกตนนั้น แล้วมันก็บินหนีหายไปกับความมืดของราตรีกาล ตั้งแต่บัดนั้นจนถึงบัดนี้ ผมยังไม่รู้เลยว่าเจ้าสัตว์ป่ามีปีกตนนั้นรูปร่างหน้าตาของมันเป็นอย่างไร มันมาจากฟากฟ้าหรือมาจากป่าหิมพานต์หากท่านผู้ฟังพี่น้องชาวไทยท่านใดพอจะทราบคำตอบ ขอความกรุณาคอมเมนต์บอกผมใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ จบตอนแล้วครับ โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ ฟังแล้วขอความกรุณากดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ